มกราป่ะ น่าจะเข้าเดือนมกรานั่นแหละมั้งจะเป็นหนาวลมนะเพราะเป็นลมเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จอะนะฮะน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดนะ ครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จอะเกี่ยวข้าวนาปีแถวแถวเกี่ยวข้าวนาปีของคนโคราชเขาอะ เออนั่นแหละ ก็น่าอยู่ประมาณนั้นแหละ นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละ ก็น่าอยู่ประมาณ เดือนมกรานั่นแหละนะครับ ลมหนาว ใช่ครับพี่ใช่ครับใช่ครับ นั่นแหละผมคิดว่าอย่างนั้นละพี่นะฮะ เพราะว่าหนาวลมเพราะว่ามันมีหนาวลมกับหนาวน้ำค้างไง ฮะหนาวเขาเรียกว่าหนาวฟ้าน่ะหนาวฟ้านั่นแหละหนาวฟ้าก็คือหนาวฟ้าก็คือหนาวน้ำค้างนั่นแหละนะครับหนาวฟ้านะครับ นะฮะ หนาวลมใกล้ห่มผ้านะครับหนาวฟ้าก็ให้ผิงไฟนั่นแหละนะครับ อย่างคำโบราณก็บอกนั่นแหละนะครับ เพราะว่าบ้านผมก็เกี่ยวข้าวนาปีก็ช่วงเนี่ยช่วงเดือนธันวาเนี่ยพฤศจิกาก็เริ่มเกี่ยวแล้วล่ะนะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเกี่ยวแล้วมั้งบางที่เขาเกี่ยวแล้วที่ผมไปชัยภูมิมาก็เห็นเกี่ยวเยอะแล้วนะแถวแถวบ้านนะเห็นเกี่ยวเยอะแล้วล่ะนะครับเห็นเกี่ยวเยอะ น้ำค้างแหละตัวดีเออนั่นแหละเออ นะครับนั่นใช่ครับใช่ครับน้ำค้าง นะครับ <laughs> แล้วพี่สิงห์แล้วพี่สิงห์อ่ะ แล้วพี่สิงห์สั่งปลาล่ะ แต่บ้านเราคงหนาวแล้วมั้งเนี่ยแถวแถวนั้นน่ะ แต่หนาวใจอะทำไงดีเออ ก็ถึงว่าแล้วสิหนาวใจทำไงอะหนาวใจก็หาหัวใจเข้ามาก็ต้องหาหัวใจเข้ามากอด <laughs> เออ ทำไงดีอะพี่สิงห์พี่สิงห์ช่วยออกความคิดเห็นหน่อยได้ไหมว่าหนาวใจทำไงดี พี่สิงห์ พี่สิงห์ เออพี่สิงห์บอกก่อกองไฟสิ <laughs> เออใช่ไหมพี่สิงห์หรือยังไง <laughs> คือพี่เสียงเอาไงหนาวใจอ่ะ หนาวลมให้ห่มผ้านะหนาวฟ้าหนาวฟ้าก็ให้ฝิงไฟนะหนาวใจอ่ะนะ เออหนาวใจก็หาคนกอดเถอะจ้า นะ เอ้ย กว่าเราจะหาคนกอดได้ก็พอดีหมดหน้าหนาวนี่แหละนะหมดหน้าหนาวที่ก็ต้องรอหนาวก็ต้องรอหน้าหนาวต่อไปนะรอหน้าหนาวอีก ไปเรื่อยๆอ่ะรอหน้าหนาวไปเรื่อยๆแหละดีกว่า นั่นแหละ <laughs> พี่สิงห์บอก <laughs> แล้วพี่สิงห์นะฮะ ใช่ไหมพี่สิงห์นะฮะ <laughs> พี่สิงห์สั่งปลาว่าไงนะ นะ ช่วงนี้ก็นอนกอดหมอนไปก่อนนะ นอนขดนะตัวขดตัวงอไปก่อนนะหน้าหนาว <laughs> นะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตู่ตะวันสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณอย่างสูงครับที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจจ้าขอบคุณมากครับนะ ไม่ได้เจอหน้าเจอตา 2-3 วันนั่นแหละนะ ไม่ได้ไลฟ์ 2-3 วันเลยนะครับ นะ หนาวใจต้องวิ่งหาผู้บ่าววันนั้นวิ่งหาผู้บ่าว โอ้ยผู้บ่าวก็ซอยยังบ่ได้ดอก ผู้บ่าวก็หาผู้บ่าวอ้วนๆแน่ หน้าหนาวน่ะ ให้นอนเวลานอนจะได้บังลมน่ะนะแวะมา กดเลยว่าให้ครับผมขอบคุณมากครับพี่ตู่ขอบคุณมากครับพี่ตู่ตะวันจ้าขอบคุณมากครับนะ <laughs> นะหน้าร้อนหน้าร้อนต้องหาคนผอมนะลม เวลาลมผ่านมาจะได้เย็นๆนะแต่หน้าหนาวอ่ะหน้าหนาวหาคนอ้วนไว้ <laughs> สวัสดีทุกท่านครับผมจากพี่ตู่จ๋าพี่ตู่ตะวันจ๋า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ